สวัสดีค่ะเพื่อน
Esto ya, tío.
ๆ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ภูเขาบนเหนือสุดสเปน
อ้า
ติดชายแดนฝรั่งเศส
ว ยอด เปิดคลิปกันที่นี่เพราะว่า นั่งรถมาไม่ไหว เมา เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ จากบ้านซาเวียมาที่นี่
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง ก็คือทั้งสี่ชั่วโมงอ่ะจะรับหมด มาเลย
แต่งหน้า
มีน้ำตกด้วย เอาเร็วเร็ว ลีลา ตอนนี้เราได้ที่จอดแล้วนะคะ แล้วก็พ่อกับแม่เตรียมตัวเปลี่ยนชุด อันนี้เป็นอาเป็นน้าเป็นป้า โอ้ยบรรยากาศสวยมาก ตอนนี้เราแปลงร่างกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน มือแข็งมากอะ่ะ พ่อกับแม่เอ้มีน้ำตกด้วย นี่เขาก็จะเอาสกีมาเล่นกัน คนที่นี่ชอบเดินเล่นมากเลยนะคะ แบบ เดินภูเขา คนที่นี่ชอบเดินมากเลย
เออเราชอบเดินเลยที่เนี่ย
ใช่ เดินภูเขาแล้วก็เล่นสกีแบบ
ใช่เป็นกีฬา
เดินเป็นสิบสิบกิโลเลย
เออเป็นกีฬา
แต่ว่าถ้าวิวแบบนี้ก็เดินได้ทั้งวันอะไม่หนาวเลยอะ เพื่อนๆดูค่ะ สวยมาก โอ้ my god วันนี้แปลงร่างเป็นเอสกิโมค่ะ เสื้อประมาณสี่ชั้น <laughs> เพราะว่าชั้นเดียวเอาไม่อยู่ หนาวมาก
ใช่
เดี๋ยวยังไงจะค่อยๆเก็บ บรรยากาศมาให้ดูนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายมาก เพราะว่า โคตรหนาว ต้องใส่ถุงมือแต่ตอนนี้มือมือจะแข็งแล้ว ไปก่อนบายนี่ โอ้ถ้าเธอเอานิ้วขว้างนะ เจ็บ มีหมาด้วย อ้าว อุ้ย อยากรู้ว่าน้ำที่นี่จะเย็นหรือเปล่านะลองมาดู น้ำแร่เลย โอ้ เย็นเจี๊ยบ ก็เดียวมือแดงเลย เย็นมาก เจ๋งมาก เด็กต่างชาติเก่งมากเลยทำไมวะ
ไม่รู้
ซาเวียไปไหน
เขาดีใจ
เขาดีใจเจอเพื่อน ไหนลองทำเสียงดิ
ไม่ได้
ซาเวียรู้สึกไงบ้าง
ดีใจมาก
ดีใจไหม สวยมากเลยนะ
ใช่
ดีใจแค่ไหน
ก็เป็นเวลาที่ผมเคยฝันหลายปี ที่ไปจะมา
เออ
มาเที่ยวหิมะกับครอบครัว ตอนนี้ ได้สำเร็จแล้ว
สุดยอด เอ้ยมี snowman ด้วยว่ะซาเวียซูมให้เพื่อนๆดู
นี่มีตัวเล็กที่นู่นเห็นไหม
อ่า snowman
ไอ้พวกเด็กน้อยสเปนก็ชอบทำ snowman ตอนเด็กผมก็ชอบทำ
สวยมาก ซาเวียบอกว่าวันนี้จะมาโชว์ทำ snowman นะคะ
ได้
แต่ตอนนี้มันเป็นหิมะเก่าแล้วเนาะแล้วก็คือว่ามันแข็ง
ใช่
แต่ว่าดีที่ให้เดินให้เดินง่ายแต่ถ้าเป็นหิมะตกตกใหม่ๆโอ้โหไม่ไหวอันนี้เป็นสะพานไม้นะคะโอ้
ใช่
ถ้าตกไปนี่ขาแข็งได้เลยนะ
ใช่ อันนี้ ชาวพระยาสเปน
<laughs> เจ้าพระยาเล็กจัง
ใช่ นี่เห็นไหมจับไม่ได้อันนี้แข็งโป๊กเลย มันจับไม่ได้
เออแข็งจริงแข็งจริง
อันนี้เป็นหิมะแข็ง
อืม น่ารักมาก นี่รับบทเป็นช่างภาพแล้วนะคะช่างภาพจำเป็น เดินกันต่อไป สวยมากเลยอ่ะ วันนี้ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก
ใช่
โอ้ย น้ำแร่ธรรมชาติ แล้วก็คนเขาก็จะเอาน้องหมามาเดินเล่นนะคะ หมาที่นี่ฟิตมากชอบเดินตอนนี้เราก็จะเริ่มเดินขึ้นเขาชมวิวกันแล้วนะคะ สวยมากธรรมชาติสุดๆว้าว เฮ้ย ไปดูพ่อทำ เป็นน้ำแข็งเลย น้ำแข็งของแท้ โอ้ยเพื่อนๆดู น้ำแข็งจริงๆเลยค่ะ โอ้ มีผมบอก น้ำแข็งจริง
เนี่ย
<laughs>
ดู
น้ำแข็งจริงๆ โอ้โห เอากี่องศาแล้วตอนนี้
น่าจะ น่าจะลบหนึ่งลบสอง
เออ
นี่คนสกีในป่า โอเค
มันสนุกตรงหลบต้นไม้นี่แหละ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ กลับไป hotel แล้วก็น่าจะทำอะไรกินมั้งไม่รู้ แต่ว่าหนาวมากเพื่อนๆเท้าแข็งเลย ตอนนี้เราพักยกกันค่ะ
ใช่พักที่บาร์ กินโอวัลตินร้อน
โอนตินร้อนแบบมาเป็นขวด ที่สเปนมาเป็นขวด
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะบาย